สวัสดีครับพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้แอปมา พาทุกท่านเนาะมาดูคลังเก็บรถนะครับของ Mazda พระนครนะครับสาขาเกษตรนวมินทร์ของเรานะครับซึ่งบอกเลยตอนนี้สต็อกแน่นมากๆนะครับซึ่งตอนนี้มันช่วง ปลายเดือนกุมภาแล้วนะครับเข้าสู่เดือนมีนาละก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับใครกำลังมองหารถตอนนี้อยู่นะโปรโมชั่น Mazda 2 ดีมากๆแล้วก็รถในสต็อกเรามีแน่นๆเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับเงื่อนไขของ Mazda 2 ของเรามีเหลือแต่รุ่น 5 ประตูสปอร์ตรุ่น S นะสีฟ้าเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าที่อื่นก็หายากแล้วนะตอนนี้รถจะหมดแล้วทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวแอปพาไปดูสต็อกแน่นๆอย่างที่แจ้งไปนะครับว่ารถ Mazda 2 เราแล้วก็รุ่นอื่นๆนะครับก็ยังมีพร้อมส่งมอบอยู่นะครับเรามาอัปเดตสต็อกกันบ้างนะครับไม่ได้อัปเดตสต็อกกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้แอปอยู่ในคลังเก็บรถของ Mazda ของเราแล้วนะครับด้านหลังแอปนะบอกเลยว่ารถ Mazda เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหันกล้องไปให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับว่าตอนนี้รถของเราที่มีพร้อมส่งมอบแล้วก็สีมีอะไรบ้างนะครับ มาเลยครับตอนนี้นะสีที่เยอะที่สุดตอนนี้สีฟ้านะใครมองหาสีฟ้าอยู่นะครับนี่บางคันมีเจ้าของแล้วนะครับบางคันก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับตอนนี้จับจองเยอะมากๆรุ่น S 5 ประตูนะรุ่น C ก็ยังมีอยู่นะครับ C 4 ประตูยังพอมีอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของรุ่นท็อปสุด SP นะที่เป็นสีฟ้าของเราก็ยังมีพร้อมให้ทุกท่านมาจับจองเป็นเจ้าของนะครับรุ่น SP อย่างที่รู้ๆกันนะกระจังหน้าดำแรปหลังคาดำกระจกสีดำนะสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นรุ่น C เช่นเดียวกันนะครับสีฟ้านะ5ประตูนะก็ยังมีพร้อมส่งมอบอันนี้ยังไม่ได้ใส่ฝาครอบล้อนะครับเพราะว่ารถเพิ่งลงมาจากโรงงานเลยใครตามหาสีขาว5ประตูรุ่น S ยังพอมีอยู่นะครับแต่ว่าสต็อกเหลือน้อยแล้วนะ ส่วนถัดไปสีฟ้านะครับก็ยังมีนะรุ่น C นะตัวนี้นะครับขวามือสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ5ประตูนะครับยังมีพร้อมส่งมอบรุ่นอื่นๆ Carbon Edition บ้างนี่อันนี้ Mazda 3 4 ประตู Carbon Edition ล้อดำกระจกดำนะครับแล้วก็ภายในสีแดงนะครับยังมีอยู่นะ Mazda 3 ก็ยังโปรดีอยู่นะครับที่เป็นรุ่นคาร์บอนอันนี้มาจับจองกันได้เลยนะครับเจ้ารุ่นกลางหน่อย SUV นะขนาดเริ่มต้น ก็จะเป็น CX-3 นะครับรุ่น Comfort นะครับรุ่นยอดฮิตของเราและรุ่นในตำนานเนาะขับง่ายนะครับ เดินทางในเมืองต่างจังหวัดเนี่ยเอาอยู่เลยนะครับสมรรถนะดีเครื่องยนต์ 2.0 นะครับซุ้มล้อเห็นไหมจะเป็นแบบดำเงาแล้วนะครับรอบคันเลยนะครับมีสลูปมาให้ด้วยนะครับพาไปดูภายในของเจ้า CX-3 รุ่น Comfort นะจะได้อย่างนี้เลย สลูปก็มีด้วยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ Wireless Charger Option ครบ Blind Spot มีให้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้า CX-3 นะครับ ถัดมาอีกหนึ่ง ที่นะครับที่เราเก็บรถไว้นะครับ นี่เลยมาด้า2สีฟ้าเห็นไหมอย่างที่แจ้งไปของเรามีพร้อมส่งมอบเยอะมากๆนะครับ ที่เห็นอยู่เรียงกันเป็น 3 คันนี้ก็จะเป็นรุ่น 5 ประตูนะครับ รุ่น S รุ่นกลางนะครับ จอดกันอยู่นะครับ แล้วก็มี SP SP นะครับ ก็ยังมีอยู่นะ อันนี้พร้อมส่งมอบเลยนะครับ ใครมาดูรถที่ศูนย์มาสด้าเกษตรของเราแอปก็จะพาเดินชมนะครับ รถในสต็อกของเราทั้งหมดนะครับที่อยู่นะครับ รุ่นพี่ใหญ่กันบ้างเลย CX-5 นะครับ รุ่น Minor Change แล้ว สีขาวก็มีในสต็อกเลยนะ นี่จอดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมไฟหน้าจะเป็น ตัว L shape ตัวใหม่แล้วนะครับ บ่งบอกเลยว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับมาด้า2สีขาว รุ่น C 5 ประตูมีอยู่นะ CX-5 สีขาวก็ยังมีอยู่นี่ แล้วก็พระเอกของเรานี่เลย CX-5 Minor Change สีใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ไม่เคยมีบน CX-5 มาก่อนก็คือตัวนี้เลยนะครับ CX-5 สี Platinum Cross นะครับ นี่ใครยังไม่เคยเห็นนะครับ ของเราก็ยังมีจอดพร้อมอยู่นะครับ นี่เลย แล้วก็มีพิเศษด้วยนะครับ ของเราก็มี CX-5 ที่เป็นตัวแต่งนะครับ ซึ่งคันนี้เคยไปโชว์ที่งาน Motor Expo ในงานเปิดตัวของ CX-5 มานะครับ เป็นรถของโชว์รูมของเรานะครับ นี่เลยจอดไว้อยู่นะครับ ใครอยากได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็จัดให้เลยนะครับ พร้อมของแต่งของแถมตามที่จอดอยู่ในงาน Motor Expo เลยครับ และนี่ก็คือสต็อกของเรานะ แน่นๆ จุกๆ เลยนะครับ อยู่ที่หลังโชว์รูมมาสด้าเกษตรนะครับ เพราะฉะนั้นใครนะครับอยากจะมาเป็นเจ้าของ Mazda ตอนนี้นะครับมาสด้าเกษตรนวมินทร์กับช่อง APP SKYACTIV นะครับ พร้อมมีรถส่งมอบและโปรโมชั่นดีๆ ให้กับลูกค้าทุกรุ่นเลยนะครับ ใครสนใจยังไงก็อย่าลืมทักมาสอบถามนะครับ ที่ช่อง APP SKYACTIV ได้เลยครับ ยังไงแอปขึ้น contact เอาไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ